กลับสบายดีทุกคนสบายดีมาชมองตุบบนขอบต้องเบาคนบ้านหน้าทุกคนมือเปิดภาพมากกันฝนตกยากนักทุกคนร่มกระแห้งตังเกตองกอไผ่หนา,าว ใช่เนี่ยแต่เขามาทันทุกคนเลยตอนพ้นปรตูกันน้องมวยยังอยู่หน้าพนกับมันกามาจักผักหนึ่งแหละทุกคนแต่ว่าน้องมวยพวทันได้ถ่ายคลิดทุกคนเบิ่งห้ากับมาเปิดกล้องพอกันกับบอวันว่นเขาในหน้านั้นทางเบิ่งมัดฉิดนี่ด้วยวันจันทร์วันคานที่มาเนี่ยแตสิได้เกี่ยวเนาะพ้นผ่นมาะตูกี่ไรทุกคนมันได้ชีชุกเนาะเนี่ยนี่เนาะ โต๊ะเขียวกับสีเขียวต่อไปผัวพ้นมาโต๊ะแทนเนีน่นี่นั่นกับสีเขียวอยู่จัดเนาะทำมันแดดมันสีซุกไว้อยู่และโต๊ะซุกมันกับสีก้อยทุกคนผัวหน้าพ้านถือล้มกับผัดแนวนี้มันกับสีล่งเลยเนาะแรงอุ้มใจขาดบานัน บูสบายชวนไปหาหมอกกับ,บอกไปตอนนี้เบาควันเหมือนกันออกไปหน้าทุกคนจะเสียออกไปทันหรือบปล่เนาะเพราะว่าพระหมมระห้อยเขากันยังตากไวแวแค่เอานั่นแหละแนหนักแค่เทียงนะเพราะว่าบริคิดว่าพ้นคิดโตทุกคนฝนมาหอดเพื่อนเพราะว่าลมกล็มกองเมิดดำมาถูก เหงมาแงมาแห้งมาสุดนี่จ๊คฉีกห้องลุ่ยสิบบเ์งเนาะทุกคนจั้งแต่ชีวิตคนมาสุดนี่มาลูกนี่เนาะแจ๊จักหมืกับชีวิตาว่าไลา่มื่จังวิทย์กับนมวัวกัเยืนก็อีกคนเกียวเขากะ่ะายคนก็คืออาซีพยังบอลเล่บางคนกับเกี่ยวเขาทุกคนมือนีนะเพราะว่า อากาศมันบดได้เป็ดตาแบบว่าพ้นสิต๊เลยได้ทุกคนเลยมันหากกับมาโต๊อาะวังหน,นูมวยอันอมะขึมนวังหนูวมวยสิเขามานนี่ทุกคนเขามาแต่หน้ากับผ้ายัางแก้อยู่เดี๋ยวไปอีกเทินหนึ่งมันดำรหลือมากเลยาตอนนี้ก็เวลาสามโมงแรงทุกคนทีน่ว่าปุ่นได้ถีลงมือเกีียวในมือนี่ก่ะวางเกี่ยวไปก่อนทุกคน แต่โตัวทีเกียวมาสเตซ่าในการขึ้นชีพวางน้ำบ่ทันนั่นแหละห้ามมด่ลไรแหละพอรอเขาถา้าเขาได้ทีเกียวมันนี่เนาะดองลิดไม่กําล,ลังทหมาคิมหน,น่อยอย่างทนเลยนอนถูกเพกกื่อนกับหัวบุวก สี่บดทุกคนล้างบ้านเดดทองค่าท้ามีนะคือแจกอยู่เนาะทุกคนคือมีแสงแดดแต่ว่าคนตกแห้งทุกคนเลยสังเกตบางในลังค่านาะ นทางท่างอันนี้ทางล้างบ้านตะเวนก็คือจังบริณนะเนาะคือแดดคือตะเวนจ้ะมีแต่ว่าพ้นโต๊ะแห้งอีคนผมบรินาบ้านนะเมือ่อล้างบ้าน,นมีตะเวนสองแต่พ้นโตะ๊ะงงโต๊ะแห้งอีกพวก ค่ะกับกั็ดีบรุงใบงามเคียวหล่ะทุกคนเดก่าบ้าควาหรือว่าสิเป็นพ้นสูงท่ายปีหลัว่อ่ะนั่สุมาตกเฮ้งนะเขาอยู่หน้าน่ะทุกไซ้ลบบ้ดจลหลทุกคน เพราะว่าล่มก็แหบบ้งเนาะล่มก็แห้งคนก็แห้งคนก็ทุอตกแบหมดยุทธเลยทุกคน ทุกคนกอผินออกออกไปเป็ดเดียวหนึ่งคนกระตบแ่แม่จะตื่นเลยเอามาไมา่ให้ลูกมันมีคนถูขฆ่าใส่ ค้นดูกตรงนั้าเลวยผิถ่วเมื่อไรเทนี้ กนอากาศเย็นดีได้ทุกคนเพราะว่ามอวานีา่นะเอาเอาทุกคนเลยยี่แหลเนาะสาเหตุที่มันเอาทุกคนกักทตก เปียกอย่าไปได้พ่นที่ถือได้หกพนตกพนตกอันนี้น้องว่าคี่มับก็เป็นวัดถูกบ้างบ้างเม่เบริรงหูดังนะ ทุกคนบนสตีล่าคลิปตะเพียงคนนี้เนาะคลิปนี้ก็คือพฟอยู่เขาเมนีทุกคนดว่านก็คืออ้าแห้งเนาะมนีก็พฟอยู่เขาเขาในหน้าก็สงสัลงหมดเลยทุกคนต่อการศิกนาสบายดี